เราอือหือ อือหือ อือหือ อุ๊ย อันแน่ทีมการเอาชีวิตรอด อือหือ เดี๋ยวลองหาห้องดูก่อนนะ เฮ้ย โอ้โห คือเข้าปุ๊บกดปั๊บเลยนะครับ แบบว่าโคตรโชคดี เฮ้ย จริงๆ วันนี้ผมตั้งใจจะไปหาวอลแคนนะ แต่ว่า นี่เอาบาเลตเหลืองมาลองเล่นดูก่อนนะครับ มาเซิร์ฟเซิร์ฟ ลองลองเล่นดูก่อน เฮ้ยไปล่าง เฮ้ย โอ้โห คือเขาตามเราเข้ามายันในเอเลยอะ เฮ้ย ไม่คิดว่าจะมีเพื่อนเราอยู่บ้างเหรอ ตามติดของจริง เฮ้ย ได้อยู่ บาเรตก็บอกนี้เพิ่งเปิดไปเลยนะครับไอดีนี้
Bomb has been planted.
แต่ไม่รู้ว่าตอนวอลเนี่ยจะได้เล่นบาร์ไหมนะ เพราะว่า ถ้าเป็นห้องโนบาร์ก็อดเล่นนะ อุ้ย สวยครับ เอาเรื่อง เพื่อนเราโคตรโหด เฮ้ย ซอย โอ้โหขาเก็บสาม เฮ้ย เฮ้ย ผมอยากจะบอกว่า คือคนเมื่อกี้เขาวิ่ง
Bomb defused.
จาก กลางไว้ล่างแล้ววิ่งเข้ามาในเอ แบบโคตรเร็วอะ <laughs> ผมเกือบหนีไม่ทันเลยอะ เฮ้ย แต่สเต็ปการหลบหลีกของเราก็ยังใช้ได้อยู่นะ โห แต่ว่า อู้ Piercing shot ไปแล้วครับ ยิงปุ๊บ จุกหลบ นี่ครับ วันนี้มา อุ๊ย สเต็ปจุก มาทดสอบสเต็ปจุกของเรา เฮ้ย อื้อหือ ยังได้อยู่ ยังรอดอยู่ โห คือแบบเพื่อนเรายังไม่รู้นะครับว่าอีกฝั่งเข้าไปในเอแล้ว วิ่งตามเราไวมากนะครับ คือแบบ ผมก็เกือบหนีไม่ทันนะ สงสัยต้องไปลอง Dead by Daylight กันบ้างเนี่ย สายจุกอย่างเงี้ย โอ้โห หนีทันได้ไง งงเหมือนกันนะครับ วินแรกเนี่ยแบบ โอ้โห เขาพรวดเข้ามาในเอเลยครับ แบบว่ากะคิวเรา อื้อหือ กะคิวเราให้ได้เลย เราเคลียร์ครับเพื่อน โอ้โห สกิลการจุก เลเวลสิบ <laughs> สวยครับเพื่อน เฮ้ย คนที่เล่นคาฝั่งเราก็แม่นมากนะ ดูดิ คิวรัวๆเลยครับ โอ้โห เฮ้ย บาร์ก็บอกนี้ ได้อยู่แล้วเนี่ย จากจะมารีวิวบาร์กลายเป็น <laughs> มา มา test step จุก อะไรครับเนี่ย โอ้โห เนี่ย อื้อหือ ยิงปุ๊บยิงปุ๊บจุกอุ๊ยอ้าว โอ้โหกะจะแบบเดทศูนย์เฟียวๆ ตายตอนจบ เอาอะ skill การจุกกับการเล่น sniper ของเรา เออดูแล้วแบบ เป็นหนึ่งใน อ่าเทคนิคที่ เหมาะกับการเล่น snipe นะแบบ ต้องอุ๊ย ต้องจุกเก่งๆโอ้โหได้ไหมรอดไหมโอ้โหไม่รอด อย่าหาทำนะครับเมื่อกี้
Bomb has been planted.
อื้อหือ ผมเกินเพื่อน
Mission success.
โอ้เมื่อกี้ทดลองนะคิดว่า จะรอดนะเมื่อกี้ไม่รอด แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคือตัววิ่งไวนะแบบ มันค่อนข้างมีผลมากๆเลยนะครับ โอ้โหหลุดมาแล้วอุ้ย อือหือได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย หลุดมาแบบงงๆรอดได้อย่างไร อือหือ มาเทียบเป็นการจุกเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Bomb has been planted.
เฮ้ย เฮ้ยเขาหลุดไปไงมัน โอ้โห ไม่เอาเอาเฮ้ย โอ้โห ชุลมุนมากเอาไว้ล่าง คือแบบแล้วมีคนหนึ่งเมื่อกี้ดันไปบ้านเราแบบเขาผ่านเพื่อนเราไปได้ไงก่อน สวยโอ้โหเพื่อนเราเปิดอีกแล้ว เอาเรื่อง ปุ๊บปุ๊บจุกหลบ อุ้ย อือหือ ไม่น่ารอดก็ดันรอดนะครับ
Bomb has been planted.
<laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห คือผมรอดได้ยังไงก่อน เฮ้ย
Mission success.
นี่ฮะเทคนิคที่ เราต้องใช้กับการเล่น sniper <laughs> โอ้ skill การเอาชีวิตรอด อุ้ย อ้าวตรงไหนก่อน โอ้ห้องแดงนะเมื่อกี้ สวย โอ้ผมนึกว่าโดนกลางเมื่อกี้ห้องแดงนะ เฮ้ยมาห้องนี้น่าจะได้อีกเกมหนึ่งฮะก่อนไปวอลแคนครับ โอ้ยตอนนี้ตั้งใจเล่นเลยครับ step การจูที่ เรา จะนำไปใช้ในการวอล ผ่านการฝึกฝน โอ้โหแล้ว เฮ้ย ไม่ดีไม่ดีครับ เข้าไปเดี๋ยวไม่น่ารอด เฮ้ย ยาวหลุด อุ้ยไม่โดน เฮ้ยบีเข้า หน้าบีครับหน้าบี อุ้ย โอ้โหรอดได้ไง ปาฏิหาริย์ชัดๆ คนที่ดวงดีที่สุด แล้วเสียงโอเอมังกรบัก อันแน่ โอ้โห ทีมการเอาชีวิตรอด อะไรครับเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ไม่มี pattern ในการเล่นใดๆทั้งสิ้นนะฮะ <laughs> มัวมัวโซโตเหล่ง เฮ้ย มันจะไปยาวแล้วรอบนี้ เฮ้ยสวยครับเพื่อน โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวหา snipe ฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ยอยู่บน พูดไม่ใช่ snipe นะเป็น เอช เค นะครับ โอเคนี่ฮะเปิดทางให้เพื่อนเดินสะดวก เฮ้ย เฮ้ยคือ timing แบบ โอ้โห เอาจริง <laughs> รอดมาได้ยังไงครับเนี่ย <laughs> timing แบบไม่น่ารอดแต่ดันรอด โอ้ อย่างว่านะแบบ sniper เราต้อง พยายามเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ ถึงแม้จะมี นี่ฮะ คนจู่โจมอยู่เคียงข้างนะครับ แต่ว่าอุ๊ย <laughs> มัวแต่พูด เรียบร้อย เฮ้ยคนนี้ได้อยู่นะ